สวัสดีครับทุกคน เราจะมาเล่นเกมตบหน้าแบบหลอกเอ้ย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 หลอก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  ไปดูกันเลย ไอ้เจ้าหมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าฮะ
เอ้ย เอ้ยโดนโดน เย้ เย้
อ้า
เย้โป๊ะ โดนโดนหลอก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 แล้วตบเลยตบ
เลย
อ่าจิตใจแล้วก็ตบปึ๊กปึ๊ก ปุ๊บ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  ปุ๊บฟังเรื่องแล้วจ้า จ้า จ้า โอ้ย อ้าว อะไรอ่ะ อืม นี่ทำอะไรวะเนี่ย
มา โอ้ยแล้วแตกเลย บักตุ่มวะ เออเออเออ
นี่ อี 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 จิ โป๊ะเลยอ่ะ
นี่สุดท้าย
เออกิน อย่าอย่า
ไปฟื้
เฮ้ยเฮ้ย
แต่
ไม
ไม่
่
ลองอยู่ท้าย พี่สุดท้ายจบด้วยแบบนี้จบด้วย ลาก่อน
ลาก่อน
อ่ะลาก่อน
ลาก่อนลาก่อนนะ มานี่มา เอ๊ะ มีถูกน้อยซะแล้ว มีหลุยมีลิตอง
ไม่แตกอ่ะ ขอแก้ดินะจริงก็
เอ๊ะ เอ้ย
อ๋อเลย
เฮ้ย
ดาบเจ็บชนะสิ
เอาโป๊ะเล
โอ้น้อยเลย
ยนี่ จะปือ มันไม่มีอะไรหรอกโอ้ย
ไม่อะไรไร
โอ้ย
มีไหมมีไหมมีไหม
โอ้ ย
มีไหม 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 มีไหมมีไหม
มีไหม
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ว้าว
ไม่มีหรอกโอ้
มีคำเชที่สะสม ยูจี โอเคนี่ตัดโอเคนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีไหม
โอ้ยตา
มี มีไหม มีไหม
ไปไป
มีไหม อ่าอ่าอ่า เอาสู้ใครอ่ะ
อ๋อ ออกไม่ได้
อ้าว
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ปุ๊บ ยิ้วปุ๊บ ปุ๊บ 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 ปุ๊บ
เออ
ปุ๊บ
เอ้า
เอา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 
มันใช้คิวเปลี่ยนอ่ะ ของบูล็อกเหรอ
ไม่รู้อะ โอ๊ย มันเล่นกันตบอะ
โอ้นี่ของกู
เฮ้ย นี่นี่
ทำไม
จะ
วันนี้จะมีวันนี้
ไม่หัวร้อนร้อนหัวร้อนร้อนล็อกล็อกเลย แน่ใจไหม อืม อะไรยังก็อยู่ในเกมเนี่ย
ไม่กดรับดิจะได้
ไม่รับอ่ะขี้เกียจ
รับได้ไหม
มามามาถ้าชนะผมผมก็จะกดรับ
ได้ โหดูดิคนไฟที่เยอะที่สุดอะ
เกมเหรอ
ไม่พันสามอ่ะถ้าหายคือจบเลย
เออ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ตบแรกตบสองตามมาตบสามไม่เอาตบสามไม่เอาตบสี่โอ้
อืม
ย
จบแล้ว จบแล้ว เออ รู้นะ
ตบอีกทีโอ้ย
เดี๋ยวเสียรู้ไหม
ไม่เอา
นินจา เอา
ตบตบตบยิงจ่าโดนตบตบตบยิงจ่าโดนตบตบตบยิงจ่าโอ้ย
นินจาอ่อนจัด ทำไม
เอ้ย
วันนี้
อ้าว
ทำไมแว่นแตกเลย จะหลบไหมแว่นแตกเลยอยากให้แว่นแตกจัง
ไม่มีแว่นเล ย เอ้ ย ตบหนึ่งตบสองไม่มาตบสามอ้ายล็อกอินเย่ย้อยไม่เล่นออกเหอะ
อ่า อ่อนจังเลย อยากได้แว่นหลุดแว่นหลุดจากแว่นหน้า ฟังก็ได้หลุด
เอ้ยอัลฟาเฮ้ยจะตาย
ฟ้า
โอ้อะไรวะ
เอ ป้า ป้า
รู้ รู้ รู้นะ รู้รู้รู้นะ รู้เอาเอาอะไรอะไรอะไร อะไรอ่ะ
อ่า แว่นหลุดแล้วฟังหลุดแล้ว เจ็บจังเลยอ่ะ ว้า จบเกมโดนัลโตะไป้
โอ
ไปแพ้ ชนะรัว อีกรอบไหมเอ้าใครไม่รู้
อืม
คนนี้โหดจัดละสิบเจ็ดวิน
อ่าตัวนี้แมงมุมเลย
โดนเลยหนึ่งลูก
ตบ ตบ
โอ้ยโดนรัวเลยอ่ะ
เฮ้ย มึนมึน
แว่นหลุดเลยแว่นหลุดเลย
อืม
ยื
มานี่นะ
เกือบแตกเลยครับ
อยู่ในเวน
ในพลังกลางหกอัน
จริงเหรอ
ชิว ไหวหรือเปล่าเฮีย
โอเกมหนีอ่ะ อย่าเล่นกับตัวเก็บ
ตาพาคิงโลกไหวหรือเปล่า
ทำอะไร นี่จ้า อันนี้จ้าอันนี้จ้า จ้า จ้าฟังหมดแล้วจ้า ฟังหมดแล้ว เออ ฟังหมดแล้วเลย โอ้ย โป๊ะ ล็อกอินล็อกล็อกล็อกไอ้จ้า เฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรยังชนะยังต้องหลุดได้สักรอบแล้ว โดนโดน
ขอแก้ได้เปล่าให้เปิดก่อนไหม
มา มาเลย
ไม่ชอบเปิดก่อน เกมเขาอยู่ทางนี้เนี่ย
เกี่ยว
โอ้
มันไม่เกี่ยวจะอยู่ด้านไหนก็อยู่ด้านนั้นแหละอี
อืม
วินหกยังหาย เออ ไอ้ จะปะ จะปะจะปะ จะปะ จะปะ ไอ้
รู้ได้ไงอ่ะ
เห็นเห็นเห็น จะจะจะ จะจะจะ จะโอ้ มันเล่นกันตบอ่ะ โอ้ย โอ้ย ปี จุ๊บ ไอ้ป๊อก จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บป๊อก อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไร
ล็อกอินล็อกอิน ทำไม วันนี้จะมีชีวิต ดีจังเลย
ไม่เล่นไม่โดนสักรอบ
แก้มือว่าง
ไม่น้องไม่เล่น เจอไหมน้อง ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็ได้นะเดี๋ยววันนี้สองคลิปสองคลิปเป็นเกมใหม่ ไปดูกันได้เพราะนี่เป็นคลิปสั้นคลิปแรกของผม โอเคไหม ไปดูเลย ไปดูไปดู คลิปสั้นคือคลิปเกมอะไรนะไม่รู้
สั้นไหมห้านาที
แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
สั้นอันหนึ่งนาที
บายบาย